ครับวันนี้อยู่กับช่อง Tonkla player แล้วนะครับ วันนี้ เราจะมา เป็นแบบเล่นเกม Hitman Sniper นะครับ Hitman Sniper เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ ใน Play Store มีนะครับ มีทั้งในคอมแล้วก็ ในโทรศัพท์ครับ เรามาเล่นกันเลย โอเคครับ โดนเดือดดื้อ มากันเลยนะครับ เริ่มต้นมาแบบนี้ เราหาคนยิงก่อน เนี่ย เวลาเราจะยิงคนใช่ไหมเรากดไปแบบนี้ แล้วก็ยิงไปเลยชนะแล้วครับ แต่ ถ้าเราอยากยิงคนพวกนี้
Another perfect assignment, forty-seven. Your payment is waiting for you.
ก็คือเป็นพวกมันเป็นบริการนะครับ
Good work.
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตัวแตกหัวไม่แตกนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมหนึ่ง อีกสักประมาณสามเกมดีไหมสองดีกว่า เล่นกันต่อเลย โอเคนะครับ ใครอยากดูก็มาดูนะครับช่อง Tonkla player นะครับ ในเกมเนาะ โอเครอแป๊บนึงมาโหลดดาวน์โหลดอยู่ครับเล่นต่อเลย ไปเข้ากันเลยตอนนี้ผมอยู่อันดับสามเอง ยังไม่อยู่อันดับหนึ่งเพราะว่าเพิ่งเล่นนะ มาเล่นกันเลย เรายิงลูกน้องไปก่อนดีกว่า โอ้อันนี้คือถังแก๊สระเบิด แบบนี
Cold barrel, zero shot registered, forty-seven.
้ อืม ก็ไม่แตก
Barrel temperature nominal.
ยิงซ้ำเลย
Operation is live.
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง คนนั้นแน่เลยยิงไป เถอะ
One less viper in the nest, forty-seven.
ที่สอง
Target removed. Excellent job, forty-seven. Another set of assignments completed. Confirming kill on high-profile target.
อุ้ยตำรวจสูง ต่อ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 เดี๋ยวรถ ตัวนั้น ไม่มีอะไรให้สงสัยเลยนะ ตรวจพบเฉย สวยแล้วสวยแล้ว อืม โอ้เปี้ยว เปี้ยว ไม่อยากหัวเปียก หัวแตกไปเลย
forty-seven, killing civilians is not endorsed by the I C A.
มัน นะ
Desist immediately.
ยิงก็ตามใจ ตัวแตก
Target down. Life sign zero. A perfect incursion, forty-seven.
ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ตัวที่อยู่ข้างบนเรารู้อยู่แล้วว่ามัน มันต้องเป็นบริการดถ้ามันใส่ถุงมือแปลว่าเป็นบริการดแบบแต่งตัวเหมือนบริการดอะเป็นทุกคนแหละครับ ยิงไปมันก็จะได้คะแนนแต่กันเราได้อะไร โอ้โห ดีเหมือนกันนะเนี่ย ได้ หมื่นห้าพันบาท เล่นกันต่อเลย นี่แบบนี้ นี่นะครับ ตัวหลอดนิดนึงเอ้ย รอโหลดนิดนึงเมื่อกี้นี้ เล่นกันเลยมาเล่นกันเลยครับ อืมต้องมีคนที่ฟังโทรศัพท์ แบบนี้ ลาดตระเวนเรียกจัด ลาดตระเวนเรียกกำจัด โอเคเป็นบาเซีย เล่นกันเลย จะตกเราผ่าไว้นี่ นี้
Sector of fire confirmed, forty-seven. Operation is live.
คุยโทรศัพท์ไปซะ ยิงเลยนะ ไม่ตาย ไม่ตายอีกไม่ตาย อีก
Conclave target kill confirmed.
คนโทรมีคนโทร
forty-seven, if your approach is too aggressive, you risk triggering a
เขา สงสัย อืม โทรไปดิ โทรไป ดิ
Very efficient, forty-seven. Advising a calm follow-through.
อุ้ยจริง สงสัยกันบาน สวยแล้ว มันจะยิงกันนะเนี่ย ไม่ต้องสงสัยเยอะครับ
They're getting away, forty-seven.
โอ้
Execute and exfiltrate immediately.
ยิงผู้หญิงไว้ก่อน ชนะ โอ้ นี่นะครับ นี่ แบบนี้เนาะ บาเซียอีกแล้ว จมท่อนี้
Contract complete, Agent forty-seven. Starting extraction procedure.
อือหือทำไมลูกกระสุนไปช้าจังเลยครับ บึกทะลุสองตัว เรียกตัวเลยไม่ต้องเรียกคนนะครับ เอ เก็บ รอมือแป๊บ แป๊บหนึ่งรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง ใครอยากเล่นเกม Hitman Sniper ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ มันเชิญเพื่อนได้ด้วย แล้วก็เชิญเพื่อนได้สามอีกสองคนนะครับ ใครอยากเล่นมาเล่นได้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ